สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เฟิร์นก็มาอยู่กันที่บขส.นครนายกแล้วนะคะ เพราะว่าเราจะไป มหาวิทยาลัยกรุงเทพกัน ตอนนี้เป็นเวลา 7:46 นะคะ เรายังรอนนท์มาอยู่ เพราะว่าเฟิร์นมาก่อน นนท์จะมาประมาณ 8 โมงนะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้เฟิร์นจะไปหาอะไรกินก่อนละกัน ตอนนี้นะเฟิร์นเจอร้านน้ำร้านหนึ่งมันอยู่ตรงบขส.อยู่ตรงหน้าบขส.พอดี ก็เลยว่าจะเดินไป ที่ร้านนั้นนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ vlog ละกัน ก็ตอนนี้เฟิร์นกำลังเดินไปร้านน้ำคือ แสงมันจะปรับเรื่อยๆแบบ <laughs> เดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างเดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างนะคะ ก็เดี๋ยวขอตัวเดินแป๊บนึงทุกคน
A few moments later.
ทุกคนตอนแรกเราเข้าใจว่ามันเป็นร้านน้ำเว้ยแต่ว่ามันคือร้านข้าวเหนียว ก็เลยซื้อข้าวเหนียวมาห่อหนึ่งนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้กินข้าวมา เดี๋ยวเราจะเดินไปหาร้านน้ำในบขส.เพราะว่าแม่ค้าเขาบอกว่ามันมีอยู่ในบขส.นะคะ ก็เดี๋ยวจะไปหาร้านน้ำกินด้วย เพราะว่าหิวน้ำมาก
1 hour later. A few moments later.
ตอนนี้เราก็เข้ามาในมหาวิทยาลัยกรุงเทพแล้วนะคะ เรากำลังจะเดินไปที่คณะ นิเทศศาสตร์ม.กรุงเทพนั่นเองนะคะ ทุกคนก็คือแบบว่า คือไม่ได้ขึ้นรถรางอ่ะ คือมันขึ้นไม่ทันก็เลยต้องเดินนะจ๊ะ
A few moments later.
และในที่สุดนะคะ เฟิร์นก็เดินมาถึงที่คณะนิเทศศาสตร์นั่นเองนะคะ ทุกคน คือบรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยนะคะ ทุกคน คือแบบถูกใจเฟิร์นมากเลยอะ ตอนนี้นะคะ เฟิร์นก็มาอยู่กันที่ลานวงกลมกลางแจ้งนะคะ เป็นสถานที่ที่พี่เขาจัดกิจกรรมกันนั่นเองนะคะ ทุกคน ตอนนี้นะคะกำลังเดินไปคณะฟิล์มนะคะ แอบไปดูนิดนึงเพราะว่าคณะนั้นก็อยากเข้าเหมือนกันนะคะ ทุกคน
นะคะจะเป็นนะคะคณะนิเทศศาสตร์นะคะน้องๆคนไหนนะคะ
ตอนนี้นะคะเฟิร์นก็กำลังจะกลับแล้วนะคะเพราะว่า
ที่สนใจนะคะอยากเรียนคณะนิเทศศาสตร์นะคะ
มันก็เวลาเกือบเย็นแล้วเหมือนกันนะคะก็ขากลับก็ขอนั่งรถรางแล้วกันเพราะว่าแบบว่า
ก็จะมีการแสดงอีเวนต์นะคะ ภาพยนตร์นะคะที่น้องๆผ่านมาเมื่อกี้นะคะ ใครสนใจนะคะก็สามารถลงตรงนี้ได้นะคะแล้วก็
ปวดขาแล้วจ้ะ ก็เลยต้องนั่งรถราง
เดินนะคะย้อนไปที่
A few moments later.
ตอนนี้นะคะเฟิร์นก็กำลังนั่งรถเมล์ไปลงหน้าเมเจอร์รังสิตนั่นเองนะคะ เพราะว่าเราจะไปขึ้นรถตรงนั้นแล้วก็ไปต่อที่ลาดพร้าวนั่นเองนะคะ ทุกคนก็ เดี๋ยวไปเจอกันที่ เมเจอร์รังสิตนะคะ ทุกคนก็คือตอนนี้ ร้อนมากๆแล้วก็ผมปลิวด้วย
1 hour later.
ตอนนี้นะคะเฟิร์นกำลังเดินทางไปที่ตลาดหัวมุมนั่นเองนะคะ ทุกคนจะเป็นครั้งแรกที่เฟิร์นได้ไปเลยนะคะ ไปหาอะไรกิน
นักท่องเที่ยวจีน
สภาพตอนนี้ก็คือแบบโทรมมากๆทุกคนคือแบบ เดินทางทั้งวันเลยไม่ได้เติมหน้าใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็เดินอย่างเดียวแล้วก็กินแล้วก็ ร้อนอ่ะทุกคนแบบหน้าเราก็ drop ไวด้วย ก็เดี๋ยวขอตัวไปหาอะไรกินไปเดินเล่นสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกัน ทุกคนเห็นตรงนั้นไหมตรงนั้นเราจะไปถ่ายรูปกันนะคะทุกคน
ใหญ่
ถ่ายรูปให้เขาหน่อยดิ เย้ ของกินมาแล้วคือแบบมันน่ากินมากๆเลยอ่ะทุกคน
The next day.
แล้วถ้าซักอบอย่างเดียวนะ ถ้าซักอบอย่างเดียว น่าจะได้ ถ้ามันแห้งไม่ต้องรีบ
A few moments later.
ไม่มี
1 hour later.
ตอนนี้นะคะเราก็มาเดินเล่นที่สยามสแควร์วันนั่นเองนะคะ ทุกคนก็คือไม่ค่อยได้พูดเลยนะคะ ก็คือแค่ถ่ายอย่างเดียวเนาะถ่ายเป็นเก็บบรรยากาศนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็คือตอนนี้คือกำลังไปหาของกินกันอยู่นะคะ ทุกคนก็คือแบบหิวมาก ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะคะทุกคน ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เฟิร์นด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเฟิร์นด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย กลับบ้านก่อนนะ